อันนี้ใส่ผมก็เป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ใช่แบบว่ามีหลายใจครับเหมือนคนบางคนนะฮะ
ถูก
เฮ้ยไหนบอกว่าสนิทกันไง
อ่ะแต่นี้ก็เคลียร์เคลียร์คุณหนุ่มเคลียร์มาน้องหยาดของดิฉันดีกว่านะคะเพิ่ง
ครับครับ
ครับ
มีข่าวว่าเกาเหลากับนางเอกคนนั้น
เอาแย่
แถมมีข่าวนะฮะที่ข่าวอีกว่ามีอะไรน้องขงน้องขวัญน้องปูอะไรโอ้ยตกลงเรื่องไงหนุ่มขามันเยอะข่าวเหลือเกิน
ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ คือหยาดอะเอ่อถ้าถามว่ารู้จักกับใครสนิทกับใครมากกว่ากันก็สนิทกับปูมากกว่าค่ะ
อืม
สนิทกับปูแต่ว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ กับเรื่องที่เขามีเรื่องมีราวอะไรเขาก็ไม่ได้มาเล่าอะไรให้แอบฟังค่ะ
อืม
อืมอืม
เขาบอกว่าน้องหยาดเนี่ยโทรไปยุให้น้องปูเนี่ย ตบทางน้องขวัญเลยนี่
โอ้ดูดูอิน
โอ้ยไม่มีพี่หนูจะไปอยู่ทำไมหนูไม่ได้มีเรื่องกับเขาค่ะอย่างกับ
อิน
เออ
ขวัญก็ไม่มีเรื่องกันไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ถูก
แล้วเขามีเรื่องทะเลาะกันเนี่ย
อ่า
อืม
หยาดอะรู้เพราะพวกพี่
นี่แต่เขาบอกว่าโอเคอันนั้นเคลียร์ไปแต่เห็นบอกว่ามีการคุยโทรศัพท์ปรึกษาปัญหาความรักอะไรกับปูด้วย
เออ
ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอย่างกับปูเนี่ยจะสนิทกันเพราะว่าเวลาไปเดินแบบเนี่ย
ค่ะ
ปูเขาก็เป็นนางแบบด้วยอะไรเงี้ยจะเจอกันที่หลังเวทีบ่อยใช่ปะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็คือเอ่ออย่างแฟนปูหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ เหมือนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้จักรู้จักกันแล้วก็
เออ วงวงเดียวกันวงวง
อ่าอ่าอ่า
คือเขาก็มาพูดบ้างอะไรเงี้ยบางทีอยากก็เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังบ้างอะไรเงี้ย
เดียวกัน
อ่า
แต่ถ้าเรื่องทะเลาะหรือไปยุให้เขาตบใครไม่มีค่ะ
อื
อืม
มอีกข่าวหนึ่งอะเจ๊ที่แบบว่าเวที
อืม
เอฟ เอชเอ็ม
อ่ะ
อะไรนั่นน่ะ
อ่ะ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 
เออที่บอกว่าหมูไปแล้วแบบเอ้ยแบบเหมือนแบบไม่ชอบกันกับน้องอ้ำอะไรเงี้ยมัน
อ๋อเออที่ข่าวเยอะมากนะ
อ่าเพราะว่าน้องหยาดเพิ่งไปรับรางวัลสาวเซ็กซี่
เป็นยังไงฮะเรื่องราว รางวัลสาวเซ็กซี่แห่งปี
จริงว่ะได้รับด้วยเหรอ
เอาอะไรเนี่ยเขา
หัวเชิญมาก
เฮ้ยเขาเซ็กซี่
โอ้โหเขารับกัน
เลยอ่ะ
ตาย
ไปไหนต่อไหน
ตาเขาเวลาถ่ายนะสวยมากเลย
เออ
มีไหมมีไม่กินเส้นกับคุณอ้ำไหมแหมมาแย่งเวทีกัน
ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนยังเจอพี่อ้ำอยู่เลยค่ะ
นั่น
เพราะว่าจัดไปที่ร้านพี่อ้ำค่ะดีว่ะพี่อ้ำเขาก็เลยบอกว่าเออให้รอก่อนนะเขาจะแวะเข้ามา แล้วเขาก็แวะเข้ามายังกินยำวุ้นเส้นแล้วนั่งคุยกันนานเลยค่ะ
เออก็ไม่เราไม่รู้ข่าวก็เป็น
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ตกลงเรื่องคุณอ้ำนี่เคลียร์นะแล้วกับกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาลงข่าวว่าเป็นเอ่อนักแสดง
ไม่ การ
ไม่ถ้าพี่ไม่เชื่อเรื่องพี่อ้ำพี่ก็ไปถามพี่เมย์สิคะ
ที่เป็นเอ็กซ์ตร้า
เออ เพราะความจริงเรื่องนี้พี่ควรจะรู้ดีที่สุดนะ
จะจะไปถามอ้ำได้ยังไงล่ะจะไปจะไปถามเมย์ได้ไงเพราะตอนนี้อ้ำก็ไปจูบปากกับเข็มแล้วนะในข่าวอ่ะ ไม่ได้อ่านบ้างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่าเดี๋ยวได้เล่า
ไม่ใช่ก็เนี่ยถามเรื่องนี้ที่ว่าไปผลักไปผลักผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขามาเหยียบเท้าหยาด
ค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีค่ะ แล้วจริงๆ ขอบอกเลยว่าไม่อยากเอ่ยชื่อเขาแล้วค่ะ เพราะว่า คืออยากไม่ได้รู้จักเขาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าข่าวนี้สร้างความแบบ ความถ้าเอาง่ายๆนะเซ็งสุดๆให้หยาดเลยอะ
อืม
ไม่ได้ทำค่ะยืนยัน
อืม แล้วมีไหมมันมีคนมาเหยียบเท้าจริง
มีมีเหยียบเท้าค่ะ ก็ไม่รู้ใครอะรองเท้าส้นสูงเหยียบเท้า
อ้าว
นิ้วโป้งอะค่ะ เลือดออกแล้วไหลไม่หยุดอะต้องไปโรงพยาบาลตอน
อ้าวเหรอ
โอ้ยตาย
ตีหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
ครับแล้วได้ไปผลักใครหรือเปล่า
นี่ไง
ไม่ได้ผลักไม่ได้ผลักแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดใครด้วย
ครับ
มาถึงคุณโก้บ้างเอ้ยโก้โก้ต้องถึงโก้บ้างแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่าตะโกะตะโกะ
เออมาคุยกับโค้บ้างดีกว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องเดือดร้อน
ก็คือหลังจากที่หนูมาออกรายการรายการหนึ่ง
อ่า
อ่า
ที่นี่แหละครับ
ค่ะ
อืม
ของโพลิพัท
ครับผมแล้วก็เออเป็นลูกกตัญญู
ครับ
ครับ
อ่า
อืม
ดูแลแม่อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็มีคนโทรมาโทรมาหา โก๊ะตี๋
อืม
เนี่ยเออแม่นี่นะมีลูกสาว
อ่า
อยู่มหนึ่ง
จ้า
แล้วตอนนี้น้องเขาว่ายน้ำอยู่
อ่าอ่าอ่า
อืม
คือ
จะชวนโก้ไปดูเดี๋ยวนี้เลย
ไม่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 ใช่
จะไปดูทำไมล่ะ
แม่ไม่อยากให้แม่ไม่อยากให้น้องเนี่ยเขาเสียโอกาส
ก็เห็นน้องว่ายน้ำอยู่
อ่า
อ๋อ
เออโก๊ะตี๋ช่วยซื้อชุดว่ายน้ำให้น้องหน่อย
อะไรไง
อ่าอ่าแต่ยังไม่มีชุด
ราคาประมาณสองพันกว่าบาทแล้วก็เอ่อค่าเรียนว่ายน้ำเดือนละสามพันกว่าบาท
โอ้โห โอ้โห
อืม
โก๊ะตี๋ช่วยออกให้หน่อยได้ไหมคะ
เออ
อ่า
ก็เห็นว่าโก๊ะตี๋เป็นลูกกตัญญู
เออ
หนูก็ขอโทษนะครับหนูต้องไปกตัญญูกับน้องเขาหรือมาหรือเปล่า เขาบอกว่าโก๊ะตี๋เป็นคนใจดี
โอ้
อ่า
ก็เลยโทรมาขอตังค์งี้
อืม
ก็เลยโทรขอ
ก็มีคนเคยโทรมาไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะเออเสียใจ
ไม่โทรมา
อกหัก
อกหัก
เออ
จากกาญจนบุรี
เออเหรอเหรอ
อ่ะ
อยากฟังเหตุการณ์ไหมฮะ
เออเออ
เออ
หนูอัดไว้
เป็นยังไง
เฮ้ย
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 จริงๆคือเรื่องเรื่องเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็เขาเสียใจร้องไห้เราก็บอกว่าใจเย็นนะคนเราอกหักต้องมีสติ
อ่ะ
อืม
ก็คุยกันไปคุยมาผมมันไม่ดีผมมันจนผมผู้หญิงเขาก็เลยไม่สนใจ
ไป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 เลยพูดไปด้วยก่อนด้วย
นะแล้วสุดท้ายหนูก็บอกว่าคือทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องแบบว่า ก็เลยต้องแบบว่า
อะไรเงี้ยอันดับแรกเลยนะเราต้องสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อนเราต้องทำตัวเองให้มีสติก่อน
อ่าคนดีเนี่ย
อ่า
ครับ แล้วตอนนี้พี่พี่กดยังไม่มีสติอ่ะ
นี่
ใช่ใช่พี่ ยังคิดยังคิดถึงอยู่
คิดถึงอยู่ แล้วปรากฏว่าเขาร้องไห้จนเขาไม่ยอมเลิกหนูก็เลยร้องไห้กลับไป
ไหนเดี๋ยวคุณไหนสวัสดิ์เขาร้องไห้ไง
ฟัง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 
สติให้ให้ให้ได้ก่อนว่า ว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วค่อยๆค่อยๆแก้ไขปัญหาด้วยด้วยความด้วยการใช้สติชีวิตหนูก็เคยผ่านมาไอ้เรื่องที่ว่าผู้หญิงแบบ
ต้องร้องไห้ใส่
ผู้หญิงเลิกอะแต่ว่า
เอ้าเธอร้อง กลายเป็นโก้ร้องไห้ใส่เขาเลย
คือแบบว่าคือเขาไม่ยอมวางหนูก็หนูก็เคยผ่านมาพี่ นี่
หนูมีสตินะพี่หนูเคยคิดที่ทำไม่นู่นทำไม่นี่แต่พอหนูกลับมาคิดอีกทีแล้วหนูรู้สึกว่าเราทำอะไรลงไปมันก็ไม่มีเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาถึงแม้เราทำอะไรลงไปแล้ว
คือแบบว่าเศร้าใส่เลยแล้วเขาบอกว่า
เออเออแล้วเขาว่าไง
แล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเคครับโก๊ะตี๋งั้นผมไม่อยากให้มันเศร้าไปกว่านี้แล้ว
เอ้า
คือแบบมาถึงแล้วไม่ได้เบอร์มายังไงหนูก็ไม่รู้แล้วโทรมาแล้วก็มาร้องไห้ใจแบบแฟนผมทิ้งไปเข้าผมมาผมมันจนนะโก๊ะตี๋
เออ
อืม
มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณเยอะมาก
เยอะมาก
แต่กตัญญูคุณแม่มาก
เออ
ไปซื้อบ้านให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณแม่ อ่าใช่
ใช่ไหมฮะตอนนี้
เวลาเมื่อก่อนแม่อยู่ต่างจังหวัดหนูจะไปหาแม่บ่อยไปหาแม่พอจะกลับแม่ร้องไห้
อ่า
อืม
เอาขโมยทองแม่มาสองบาท
นี่เหรอลูกกตัญญู
ไอ้ก็
เฮ้ย
จริงเหรอ
ล้อเลย
อ่า
เออ
ยังไม่หมดใหม่ๆสดๆเลยที่ว่ามีข่าวว่า
จริงป่ะ
ในวงการหญิงหนึ่งท่าน
อ่า
ยังติดต่อในวงการชายอีกหนึ่งท่านด้วยการฮัลโหลโทรกัน
ทำไมลิงทำอย่างนั้นน่ะ
คุณกันชัยคะ
ครับ
ที่ว่ายังมีการโทรติดต่อกันอยู่ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งทราบไหมคะ
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้เล่นเรื่องหนุมานคลุกฝุ่นนะครับ
เอาละ
ยังไงยังไงอะ
ช่วยช่วยตอบหน่อยฮะ
ฮะ
ข่าวที่ออกมาที่ได้ยินคือเขาโทรคุยกับคุณ
อ๋อเหมือนเขาโทรคุยผมเหรอ
อยู่ อ่า
ไม่มี
มีมีก็มีมี
เอา เออฉันว่าอยู่เฉยๆเถอะ
อันนี้ก็ช่วยแก้ตัว
เอาตัวเองให้รอดไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกจริง
ฮะไม่หรอกคือมันมันมันก็มีคุยกันบ้างเป็นปกติฮะแต่ว่ามันมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะที่คนรู้จักกันมันก็เคยคุยกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ก็มีการพูดคุยกันบ้าง
แต่ทำไมพี่โทรไปหนุ่มไม่เคยรับสายพี่ล่ะ พี่กับหนุ่มก็รู้จักกันทำงานร่วมกันเป็นปีๆและนี่เขาเป็นผู้จัดคุณทราบไหมคุณกรรชัยเขาเป็น
เออ
อ๋อเป็นเอาใคร
ผู้จัดแล้ว
อ๋อ
ใครใคร
ได้ข่าวว่าคุณจะให้มาเล่นละครด้วยกันเหรอ
ไม่จริงผมไม่ได้ผมยังไม่ได้เป็นผู้จงผู้จัดอะไรเลย
อ้าวเหรอ
มันเป็นเรื่องของทางพี่ๆสื่อเนี่ยเขาถามมาบอกอ่ะถ้าเป็นผู้จัดแล้วเนี่ยคุณจะเอา
อ่า
พิธีกรนางกับนางร้ายมาเล่นด้วยกันหรือเปล่าผมก็บอกว่าอ้าวก็ไม่แน่ทำไมอ่ะทำไมยังคิดกันได้ผมจะต้องทำละครกับแดนผมทำกับพี่เบิร์ดไม่ได้เหรอหรือถ้าผมจะเอาเอาสองคนนี้มาเล่นด้วยกันผมอาจจะทำผมก็อาจจะทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ อ่า เออ
พี่
ทุกคนก็เลยเข้าใจกันผิดว่าว่า
ชื่อ ชื่อผมหน่อยให้ผมเล่นด้วย
แต่ศรรามนี่ไม่เอาแล้วล่ะคือ
อาตกลงก็เคลียร์ข่าวทุกคนนะคะครบ
เออ
โอเคนะฮะเคลียร์นะ
เคลียร์ไป อาตกลงก็เคลียร์ข่าวทุกคนนะคะครบ
เออ
ครับ
ทีนี้คลุกข่าวแล้วมาคลุกฝุ่นดีกว่า
ค่ะ
ต้องถามเรื่องหนุมานคลุกฝุ่นเรื่องราวมันเป็นเช่นไรพระเอกนางเอกเล่าสิ
อ่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มมาช่วยกัน
อ่ะเรื่องเอา
เล่า
เล่าครับ
เรื่องหนุมาน
ค่ะ
หนุมานคลุกฝุ่นครับเป็นภาพยนตร์นะครับที่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะครับ
จ้ะ
อืม
ซึ่งมีการบู๊ เป็นในแนวของ บู๊แบบมีแฟนตาซีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า
อ่า
นะครับแล้วก็มีการโชว์ฉากแอคชั่นที่ผมจะต้องเล่นทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศา
เหรอ
ครับ
แล้วอยู่ดีเราไปเป็นหนุมานได้ไงอ่ะ
ก็ก็
อย่างที่บอกว่าสัก
มันเป็นเรื่องของรอยสักครับ
อืม
เออ
ก็คือว่าผมเนี่ยก็จะเป็นตำรวจลับครับ
เออ
อ่า
ส่วนหยาดเนี่ยจะเป็นคุณครูสอนรำไทยที่บ้านเด็กกำพร้า